ความสุขโลกี มีไว้ชั่วคราว ความสุขยืนยาว ต้องเข้าหาธรรม ศีลธรรม ไม่ได้เสื่อม คนต่างหากเสื่อมจากศีลธรรม คิดเอาแต่ได้ จะเสียใจในภายหลัง ขอเจริญพร ขอความสุข ความเจริญความสงบเยือกเย็น แห่งจิตแห่งใจ ความเจริญในธรรมจงบังเกิดมี แก่ญาติธรรม คนดีผู้ไม่ประมาท ผู้มันสั่งสม คุณงามความดีอยู่เป็นประจำ ทุกคนทุกทุกท่าน พบกันเจอกัน นะณที่เก่าเวลาเดิม นะที่เก่าเวลาเดิม นะเหมือนมี นัดกัน นะ รู้กันนะว่าณเวลาต่อจากนี้ไป เราก็จะได้ หยุดกิจกรรมต่างๆโยมนะ หยุดกิจกรรมต่างๆที่ มันจะทำให้เรานั้นเผลอไผลหลงจากนะเผลอไผลจากสติ กิจกรรมที่ทำให้เรา ห่างไกลจาก จากบุญจากกุศลนะโยมนะ <coughs> กิจกรรมที่ทำให้เราเผลอไผลขาดจากสติไปทำเวรทำกรรม ก่อกรรมทำเข็ญกับคนอื่นๆได้ง่ายโยมนะเออง่ายๆ แต่ว่าพอมาเออพอเข้ามาร่วม ไลฟ์สดกับพระอาจารย์เราก็จะได้ เราก็จะได้สั่งสม คุณงามความดีนะเรียกว่าพัฒนา กายเออ หรือว่าอบรมก็ได้นะโยมนะ อบรมกายพัฒนากาย อบรมใจพัฒนา อบรมวาจาพัฒนาวาจา อบรมใจหรือพัฒนาใจนะโยมนะ ให้ ให้ให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นนะโยมให้สูงขึ้นว่างั้นนะ ให้เป็นคนมากขึ้นว่างั้นอืมนะโยมนะ ในเวลาอยู่กับพระอาจารย์นี่คือ <coughs> นอกจากจะเป็นการ พัฒนา กายวาจาใจแล้ว ก็เป็นการ พักผ่อน พักผ่อน ได้อยู่กับสติได้ฝึกสติ เออโยมนะได้อยู่อยู่กับสติได้ฝึกสติได้สร้างศรัทธาตัวเอง นะโยม ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองให้ตัวเองมีความมั่นอกมั่นใจ มากยิ่งขึ้นเออนะโยม เพราะว่าการที่ เราได้สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยโยมมันมีทั้งความเชื่อและก็ความจริง เออนะโยมให้เข้าใจอย่างนี้นะ ที่พระอาจารย์นำพาโยมมาสวดมนต์มาไหว้พระกล่าวคำขอขมาอโหสิกรรม ต่างๆนะโยมนะ เออ หรือจะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับข้องกับ เออ ส่วนมากก็เป็นมีความเชื่อมีทั้งความเชื่อแล้วก็ความจริงอยู่ในนั้นโยมนะ ความเชื่อก็มีความจริงก็มีเออ เพราะว่าที่พระอาจารย์พูดอย่างนี้เพราะว่า เราบางคนเนี่ยโยมเกิดมาเนี่ยนะ เราบางทีเราไม่มั่นใจโยมนะไม่มั่นใจในความดีของตัวเองใช่ไหม ไม่มั่นใจว่าตัวเองดีจริงไหม ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเรามีบาปจริงไหมนะไม่มั่นใจว่า เออเรา ต้องพบต้องเจออะไรอย่างนี้โยมนะ นะไม่มั่นใจจริงๆนะโยมใช่ไหม เมื่อไอ้ไอ้ความไม่มั่นใจนี่เราก็เลยต้องต้องมาอาศัยใช่ไหมโยมนะ ต้องมาอาศัยเพื่อความให้มันเกิดความสบายใจ เกิดความมั่นจิตมั่นใจนะหนึ่งนั้นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนะโยมนะ คืออาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะงั้นนะโยมนะ เมื่อเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราได้สวดมนต์เราได้ไหว้พระเราได้ทำความคุณงามความดีใช่ไหม เราก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเออ นะอย่างน้อยเราก็ยังยังมีบุญมีกุศล อย่างน้อยเราก็ได้ทำความดีบ้างละอย่างน้อยเราก็มีครูบาอาจารย์คุ้มครองบ้างละใช่ไหม อย่างน้อยเราก็มีพระคาถาที่ดีอย่างน้อยเราก็มีสติบ้างละอย่างนี้ใช่ไหมโยม นั่นนั่นคือความจริงนะโยมนั่นคือความจริงที่เราทุกคนเวลาเกิดมาแล้ว มันขาดความมั่นใจขาดความเชื่อตัวเอง ขาดความมั่นใจในตัวเอง นะเห็นไหมจะทำอะไรจะจีบอะไรจะทำอะไรนะโยมนะแม้แต่จะออกรถก็ตามนะ จะจะขึ้นบ้านใหม่ก็ตามอะไรก็ตามจะเปิดโรงเปิดร้านอะไรก็ตามนะโยมนะ นะเราไม่มั่นใจว่า นะ ว่าเราจะทำได้ไหมเออเราเราว่าเราทำได้ไหมเราทำถูกไหม มันดีไหม เออเห็นไหมโยมนะ ก็คืออาศัยสิ่งเหล่านี้นะโยมอาศัยครูบาอาจารย์ดูฤกษ์ดูยามนะโยมนะเห็นไหม อาศัยอาจารย์ดูเบอร์ดูฤกษ์ดูยามต้องให้ครูบาอาจารย์มาเจิมร้านให้ต้องมาต้องมาเจิมรถให้นะอะไรเงี้ย เพราะมีพิธีกรรมนะเพราะเราไม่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 เชื่อตัวเองไงโยมไม่เชื่อว่าเรามีบุญเรามีบารมีจริงหรือเปล่าใช่ไหมโยม นั่นแหละเห็นไหม มันจึงมีเป็นที่ไปที่มาที่ว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ทำไมเราต้องไหว้พระทำไมเราต้องทำ ทำไมเราต้องให้ทานทำไมเราต้องรักษาศีลทำไมเราต้องภาวนา หนึ่งนั้นก็คือเนี่ยแหละโยมนะคือเราไม่มีความมั่นใจเราไม่ นะ <coughs> ไม่มีความมั่นใจแล้วก็เรามีความเชื่อว่าตัวเราเนี่ยน่าจะน่าจะดีดีไม่พออย่างเงี้ย ใช่ไหม น่าจะดีไม่พอน่าจะพลังไม่พอน่าจะบุญไม่พออย่างเงี้ยโยมนะ เออจึงมาจึงมาเติมมาก่อมาอะไรและอีกอย่างหนึ่งนะโยมนะ เวลาอะไรมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะเกิดขึ้นกับเราปุ๊บเนี่ยมันเป็นมันเป็นไปตามหลัก หลักที่พระพุทธเจ้าท่านท่านแสดงไงโยมใช่ไหม ท่านแสดงถ้าทำอย่างนี้ก็จะมีผลอย่างนี้ถ้าทำอย่างนั้นก็จะต้องเจออย่างนั้นเจออย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโยมนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เออ แสดงว่า แสดงว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเราต้องทำเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วโยมนะต้องทำตามพระพุทธเจ้าต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะ ต้องปฏิบัติธรรมต้องมีธรรมะต้องมีศีลเห็นไหมต้องมีศีลต้องมีธรรม ต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องเป็นคนมีระเบียบมีวินัย ต้องเป็นคนซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นั่นแหละเห็นไหมโยม เพราะมัน ถ้าเราไม่ทำตามนั้นเราก็เห็นไหม เราก็จะเจอเหตุต่างๆอย่างที่เราได้เจอทุกวันโยมนะ เออ <coughs> แล้วก็วัดนะ อย่างที่พระอาจารย์เกริ่นให้ฟังโยมไหมศีลธรรมนั้นไม่ไม่เคยเสื่อมนะโยมนะ ศีลธรรมเนี่ยไม่เคยเสื่อม เออ แต่คนเราเนี่ยแหละต่างหากที่มันเสื่อมจากศีลธรรมโยมนะเพราะเพราะว่าศีลธรรมเนี่ยมันอยู่มันอยู่ของมันอยู่แล้วโยมนะ มันมีของมันอยู่แล้ว นะ ไม่มีคนไหนจะทำให้ศีลธรรมเสื่อมได้เพราะศีลธรรมมันมีมีอยู่แล้วโยมมันอยู่คู่นะโยมนะ อยู่คู่ อยู่คู่ทุกที่นะโยมแม้แต่โลกใบนี้ก็มีศีลมีธรรมแม้แต่โลกเทวดาก็มีศีลมีธรรม นะโลกพรหมโลกทิพย์ก็มีศีลมีธรรมนะโยมจะโลกไหนๆจะเป็นจักรวาลไหนๆก็มีศีลมีธรรมอยู่อย่างนั้นแหละโยม เห็นไหม คนที่เราบอกว่าศีลห้าเป็นธรรมเป็นคุณธรรมของมนุษย์เห็นไหม มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละโยมนะอยู่อย่างนั้น เออ คือคนไหนทำได้คนไหนปฏิบัติได้มันก็จะดีกับคนนั้นนะโยมแต่ว่าคนไหนปฏิบัติไม่ได้ทำนะทำไม่ได้ตามกฎธรรมชาติ คือสิ่งที่มันควรจะมีในโลกนะโยมไหม ทุกๆสังคมทุกๆที่ทุกทางมันมีกฎมีระเบียบทั้งนั้นแหละโยมนะมีกฎมีระเบียบเราจะทำตามอำเภอใจเราไม่ได้โยมเห็นไหม เมื่อมันมีกฎมีระเบียบเมื่อเราทำอะไรที่แตกต่างไปจากเพื่อนแตกต่างจากกฎของธรรมชาติมันก็เจอธรรมชาติลงโทษ เห็นไหมเจอธรรมลงโทษ <laughs> เออพยมไปพยมไปพิจารณาโดยดีแต่ไม่เชื่อพระอาจารย์ใช่ไหมเออนะก็มาพบกันเจอกันเหมือนเก่าพอมาพบมาพบมาเจอกันตอนพระอาจารย์ ไปพักผ่อนเต็มที่ก็อย่างนี้แหละโยมนะเออพักผ่อนเต็มที่หัวสมองก็จะโล่งปลอดโปร่งอย่างเงี้ย <laughs> คุยคุยจนคุยไฟแลบว่างั้นนะโยมนะก็ขออภัยนะแต่ว่าเจตนาพระอาจารย์ก็อย่างนะเมื่อวานพระอาจารย์นี่ ก็จะว่ายังไงนะโยมถามว่าไม่สบายก็ไม่ใช่เชิงไม่สบายหรอกโยมนะ นะ คือ คิดว่าจะไลฟ์โยมนะคิดว่าจะไลฟ์แต่ว่าเป็น ไปไปพักสักงีบหนึ่งคิดว่าอย่างเงี้ยโยมนะแล้วก็หลับไปเลยโยมหลับตื่นมาอีกทีสามทุ่มครึ่งโยมดูสินะ คือพอพอเดินเดินฝึกสติ ข้างล่างเสร็จแล้วโยมนะ ก็ไปส่งน้ำส่งน้ำมันยังเหลือเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะโยมนะครึ่งชั่วโมงปกติจะทำวัดจะสวดมนต์อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าวันนั้นแต่เมื่อวานไม่ได้สวดนะโยมนะพอส่งน้ำพออะไรขึ้นมาก็ก็ขึ้นมาว่าจะ <coughs> ว่าจะไปนอนนะโยมไปไปนอนพักสัก เหยียดหลังว่ากันนอนเหยียดหลังนะเออ <laughs> แล้วก็นี่ก็เผลอเผลอหลับไปโยมนะเผลอหลับไปนาฬิกาปลุกก็ไม่ได้ยินดูสิโยมนะนาฬิกาปลุกก็ไม่ได้ยิน ดูสิหลับหลับยังไงก็ไม่รู้มาตื่น <laughs> รู้ตัวไว้ที่เอา เออสามทุ่มครึ่งแล้วเอาไม่ได้ไลฟ์เลยโยมนะเอา ก็ <laughs> ขอขออภัยอย่างแรงโยมนะขออภัยอย่างแรงนะถามว่าสบายไม่สบายก็ไม่เชิงไม่สบายหรอกโยมแต่ว่าเออนะมันก็มีบ้างนะ